อุ้ยมันอยู่นี่ไง
ผม
ผมไม่มีของนี่
ดาวหนึ่ง มีอีกสาม
พี่ช้าง
พี่เป้ผมมีเหรียญสองโค้ให้ผมอะไรไปช่วยพี่
ดาวอีกหนึ่ง
อุ้ย ผมมีผมมีเหรียญสองโค้ให้ผมอะไร
ช่วยก่อนช่วยก่อนก็จะช่วยคนอื่นหมดตี้หมดตี้
ไปไปไป บอกว่าปิดหูก็ได้
เออว้าไปดู โอ้โหยกมือมาสองข้างหน้าหูเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ทำไมน่ารักจังคะขอบคุณครับ
โอเคพี่โอเคไม่ตายผมว่าไม่เล่น <laughs>
ไม่ทำผมก็ไม่เล่นเหมือนกัน
แป้ง แป้งแป้งกับไม่เบิร์
โอ้ยครับ
ไม่ทันก็อด
It's you too พี่จะจบม หก แล้วเปล่านี่เพิ่งม ห้า จะให้จบม หก แล้วเหรอ
ถึงอ่ะ
เดินยัง
เสียงสั้นอะลองกองเดินยังเดินยังเดินยังอยู่นะ
ยังไม่เดินยังยังไม่เดิน
ยังยังไม่ถึง
หลังจากนี้อย่าพูดคำว่าอย่าเปิดหลังจากนี้พี่จะพูดคำว่าเออเจ้าก็เอาเลย
ใครเจอ ไปเลย
หลงเองไม่ช่วยนะเอาเลยนะ
เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนไอ้เนี่ยอะไรนะ
เปิดไปเลยนะ แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวขอหนีก่อน แล้วถ้าจะเปิดเปิดเลยอยู่คนเดียวนะตายก็ไม่ชุบ
ฉันต้องการกล่องยา
เนี่ยหวายดีใจไว้นะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพี่ฟังอยู่
ก็ฟังกับทุกคน
อุ้ยมันมาชาร์จ
เอาอีหัวกระต่ายนะดิ เออดาว
อืมโง่หวาเลยดาว
มันก็ดาว
อยู่แม่
มันดาวไปตัวนึงอะทำไมไม่มีใครช่วยหวาเลย วิช่วยไม่ได้
แป๊บนึงพี่ แป๊บนึงพี่
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ
มันยืนโซยของอยู่อ่ะ
เอา เอาไงกันดีแล้วความรัก
รักฆ่ามันฆ่ามันเออ
ดาวสองดาวสองแล
มันดาว้แล้วสอง
ว
ผมมาแล้วนี่ผม
เออ โง่หวานั่งดูต่อไป
อืมแค่นั้นแหละ
ดีแหละ
พี่ผมขาดผมขาดสองเหรียญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คืออะไร
อุ้ยคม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 
มองได้แต่ชอบ
วี ไออะไรสักอย่างนั่นแหละ
เอาจีนอสอะดิ
อ่ะฮะ
โอ้อ๋อไอ้ควัน
โอ้ย นั่นแหละประเด็นคือมันอยู่ไหนพี่วี่ก็อยู่ตรงนี้ไง
เพื่อนดำดำอยู่ข้างหลังพี่วี่อ่ะ
เอ้ยโอเค
เฮ้ย
ชัดไหม
เฮ้ย ไปไป ไปไป
ไป
ไปไปไปเอ้ย
ผมควรไปไหน
ไปลองนรกซะเธอที่รักว้าวฉันจะ
ควรไป
เออ
ลงโทษเธอ
หลัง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 
เวลาของคอยหมดแล้ว
พี่โดนยิงอ่ะ
ตรงไหน
<laughs>
มันอยู่ไหนวะ พี่โดนยิงอ่ะ
บายบาย
ตรงไหนอีกอะ
มันมันไม่มียาโอ้ย
ตรงไหนวะ
ไม่รู้
พี่แป้ง
เออ
แต่มันพี่
ไม่มียา
ทุกคน
โดนยิง
ผมไม่มี
ยาผม
อุ้ย มันอยู่นี่ไง
ผมไม่มีของนี่
ดาวหนึ่ง มีอีกสาม
อีกสาม อีกสาม
มีอีกสองมีอีกสองมีอีกสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันระเบิดมันระเบิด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 
พี่ด้วยตรงนี้
โอ้
ว้าวว้า
พี่เป้ผมมีเหรียญสองโค้ให้ผมอะไรไปช่วยพี่
เออ
ดาวอีกหนึ่ง
อุ้ย ผมมีเหรียญสองโค้
ขอช่วยด้วย
โคบี้เด็กสองคนผม
ช่วยก่อนช่วยก่อนก็จะช่วยคนอื่นหมดตี้หมดตี้
ไปเลย เย้
โคตรเก่งโคตร
ไม่มียาช่วยด้วย
ยาเต็ม
ด้วย
โคบี้
โอ้ยากี่ศพกี่ศพเก็บเก็บไปสิ
โคบี้เด็กสองผมนี่
เดี๋ยวเข้ามาทำไม
ปล่อยปล่อยเอ๊ะเอ๊ะ
ได้
เอ๊ะเอ๊ะ
ดาวเออไม่ดาวแล้วตายแล้ว
เพราะผม
ไปเก็บ
มันยิงเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ทิกกี้เห็นข้างหน้าไหมเอาหน่อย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 
กันเองแล้ว ยิง
เอ้ยรถรถรถ
ใจเย็นเก็บยาอยู่
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โคโน่แล้ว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 
อู้สไนสไนสไน
อย่าไปอยู่ด้วยกันดิ
โอ้ใครมาใครมายืนบล็อกทางมาอยู่เนี่ยดูว่าจะเดินเดินไม่ได้
ใครใคร ใครตั้งไอ้หัว ใครตั้งไอ้หัว
โอ้โห
ใครวางไอ้วอวะ
หาย
จ๋า
ติดพี่อะ
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
มีกี่ตัว
ดูว่าจะแอบจะแอบจะแอบไอ้นี่ด้วยจะแอบต้นไม้ด้วย
ตัวเดียว ใครวางไอ้วอวะดันหลังเนี่ย
อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้
<laughs>
อย่าให้รู้นะ
เข้าใจแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ฝึกกับ
พี่พี่
โดน
ไม่มีวะ
กำลังถามเลยว่าใครไม่มีไอวอลไหม
อู้อุ้ยอุ้ย
โอ้ยกดวิ่งไม่ไป
พี่
ดาว
พี่ไอ้บนป้อมมีพี่มัน
ป้อมไหน
ไอ้พี่ไอ้ป้อมป้อม
ขวาไอวอลม่วง
ป้อมที่มันวางไอ้วอกันอะนะ
ใช่ใช่พี่
โรงเรียนก็มีโรงเรียนก็มีระวัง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 
หิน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 
เออ
ดาวพี่ดาว
หินเล็กๆไกลๆ
หิน หินหิน
หินเล็กๆไกลๆเอาหน่อยเม็ดเดียวตายนั่นน่ะอีหินนั่นน่ะ
มันไม่นางไม่ออกมา
โรงงานระวังโรงงานจะไอ้นี่นะ
ดาว
อ๋อ
มีตัววิ่งเข้าโรงงานอีกตัว
โรงงานโรงงานมันจะถอยโรงงานจะถอยโรงงานจะถอย
อยากเป็นมือที่สามอ่ะจ้าไอ้เต้า
โรงงานจะสอยใช่
โคแซด โคแซด
มันอยู่หลังคอนเทนเนอร์ขาว
สิบคิวแล้ว อยู่
ที่หนึ่งกันแล้ว
พี่พี่มันลงนะ
กับเราเนี่ย
แตกพี่แตก
ตายตายตายเหลือตัวเดียว
แตกพี่แตกแล้วแตกแล้วแตกเลย
มีอีกตัวมีอีกตัว
มีระเบิดสิบเอ็ดลูกอะ
นี่ไง
มาแตกพี่
<laughs>
เฮ้
ตุยไปแล้วอ่ะ
แล้ว
พี่รับแคนว่างกี่ที่เหรอครับตอนนี้ตอนนี้เหลือแค่ประมาณแบบ
เยอะมาก น้องไวโอเลตมาครับ
สิบสองที่จ้ะ อืมใช่ตอนนี้เหลือแค่สิบสองที่
แสดง เอ็ม เจเจเจ
ปืน